สวัสดีครับวันนี้ชาวนาวันหยุดนะครับ มาพบกับชาวนาวัยรุ่นครับ ตอนนี้ทำนาปังสปริงเกอร์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมกิติศักดิ์ว่องกิจครับผม ผมคือนานี่คือให้น้ำแบบสปริงเกอร์นะครับ คือผมพลิกแพลงมาจากชาวนาวันหยุดนะครับผม คือนำมาพลิกแพลง คือข้าวเนี่ยไม่ใช่พืชน้ำนะครับ ที่ผมได้ศึกษามานะครับ ไม่ต้องปล่อยให้น้ำขัง ที่เราเห็นน้ำขังทั่วๆไปคือเป็นช่วงฤดูของการปลูกพืชคือข้าวนาปีนะครับผม คือน้ำมันเยอะ แต่ตัวนี้เป็นนาปังข้าวที่เราปลูกมันน้ำมันมันมันไม่ไม่เยอะนะครับ เราก็ต้องใช้อย่างให้คุ้มค่านะครับผมและประหยัด คือผมนำแบบจากชาวนาวันหยุดคือนำหัวสปริงเกอร์มาติดนะครับ คือจะเห็นได้ดังภาพนะครับ สามารถฉีดได้ไกลและเราสามารถบังคับได้ ตัวนี้ผมปกติผมจะให้ทุกเย็นนะครับ ตอนเย็นตอนค่ำๆหรือว่าเวลาเราว่างครับ ที่อากาศไม่ร้อนแล้วก็มาให้เป็นประจำทุกเย็น คือเลี้ยงหน้าดินไม่ให้ไม่ให้มันแห้งอะครับ ให้มันชุ่มอยู่ตลอดนะครับผม เพื่อรักษาต้นข้าว แต่ไม่มีปัญหานะครับ คือในเรื่องหญ้า ในเรื่องหญ้าเราก็มันจะมีวิธีอีกวิธีหนึ่งก็คือมีมีเครื่องตัดหญ้าในในร่องข้าวนะครับ ซึ่งผมก็ได้ศึกษาจากชาวนาวันหยุดเหมือนกันนะครับ แต่ผมก็จะไอปฏิบัติแล้ว และสอบหาในในตอนต่อไปครับ ในเรื่องของของหญ้าในร่องข้าวนะครับผม ถ้าถ้าถ้ามีโอกาสดีผมจะมามาศึกษาสาธิตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในในเรื่องของหญ้า แต่ตอนนี้คือน้ำนะครับที่ผมที่ผมได้พูดไปนะครับ เรามันประหยัดครับ เย็นไหนเราให้ไม่ต้องเยอะครับ ไม่เหมือนที่เราสูบสูบแล้วขังไว้ในนา ตัวนั้นจะเป็นเปลืองน้ำมากกว่าบางทีน้ำในนาของเรามีมีการรั่วไหลนะครับ เพราะว่าพื้นที่ใกล้ๆของเราไม่ได้ปลูก หรือว่าติดกับสระติดอะไรน้ำมันจะรั่วไหลเปล่าประโยชน์สิ้นเปลืองในการสูบน้ำในเชื้อเพลิงอะไรต่างๆนะครับ เราใช้ในรูปแบบของตัวนี้นะครับ แต่หัวสปริงเกอร์ก็สามารถปรับได้หลายขนาดนะครับ ในรูปแบบเราจะให้หมุนรอบทิศด้วยตัวเองก็ได้นะครับผม ซึ่งซึ่งซึ่งลองลองเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวนะครับ ที่เตรียมหมุน ตัวนี้นะครับ ตัวนี้หมุนรอบตัวนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้อยู่ที่เราบังคับ จะให้ไปในทางทิศทางไหนครับผม เราเห็นที่ไหนที่มันมีพื้นที่ดินขาวๆ ก็คือตัวนั้นขาดน้ำเราก็หันทิศทาง สมมติตัวนั้นตัวทางนั้นขาวนะครับ คือขาดน้ำสภาพพื้นที่มันต่างกัน ที่โน่นอาจจะเป็นที่สูง ที่น้ำขังอาจเป็นที่ต่ำนะครับ มันอยู่ที่เราเตรียมเตรียมดินด้วยนะครับ เตรียมเตรียมพื้นที่เพาะปลูกด้วยครับ
ครับก็ลองศึกษาแล้วก็ประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับพื้นที่นะครับ ขอบคุณมากนะครับคุณยูครับ
ครับ สวัสดีครับ